สวัสดีครับ พบกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการตั้งค่าสำหรับ มือถือที่พิมพ์ด้วยคำสั่งเสียงไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรก ให้เข้าไปที่การเมนูการตั้งค่านะครับ ตรงฟันเฟืองด้านล่างนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดคำว่าแอปนะครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง คำว่าแอป กดเลย เมื่อเข้ามานะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้กดการจัดการแอป ครับ ก็กดเลือกหนึ่งครั้ง เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ตรงเมนูค้นหาให้พิมพ์คำว่าตัวอักษร G กับ B นะครับ หรือถ้าใครไม่พิมพ์ก็ใช้วิธีการเลื่อนขึ้นไปหาเอาก็ได้ แต่มันจะช้าหน่อยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ เป็นตัวเล็กก็ได้นะครับ G กับ B มันจะขึ้น Gboard นะครับ ตัวนี้คือแป้นพิมพ์ในมือถือเครื่องของเรานะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราเจอแล้ว ก็ กดเลือกได้เลย เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้กดคำว่าสิทธิ์นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลือกคำว่าสิทธิ์ กดหนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไปได้เลย ครับที่หน้านี้ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับเห็นคำว่าไมโครโฟนไหมครับ สำหรับบางคนถ้ายังไม่เลือกนะครับ มันก็จะขึ้นไม่อนุญาตนะครับ ของผมมันได้กดเลือก เรากดเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีหัวข้อนะครับ ของใครที่ยังขึ้นคำว่าไม่อนุญาตให้ติ๊กเลือกเป็นอนุญาต แล้วก็ถามทุกหรือจะเป็นถามทุกครั้งก็ได้ อนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นอย่างเงี้ยก็ได้ครับ เมื่อกดเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการตั้งค่านะครับ ก็ถอยกลับออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ ให้ดูนะครับ ให้เข้าไปที่ Google นะครับ เข้าไปที่แอป Chrome นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยว เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับเปลี่ยนเมนูแป้นคีย์บอร์ดเรานะครับ ให้เป็นภาษาไทยก่อน ครับ มันถึงจะพิมพ์ภาษาไทยออกมาให้เรา โดยเราเปลี่ยนภาษานะครับเสร็จแล้วลองทดสอบนะครับ ด้วยการพูดได้เลยนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นแล้วกับเราพูดภาษาไทยอ่ะมันขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าไมโครโฟน